อร่อยอย่างยิ่งยิ่งยิ่ง
ยิ่งศักดิ์ก็จัดมาเขาจัด
วันนี้กะทิมันๆขาวๆชวนรับประทานแล้วมีกลิ่นหอมๆเนี่ยจะไปทำใส่เครื่องเทศเครื่องแกงให้มันกบทำไมเอามาทำขนมนะคุณผู้ชมนะวันนี้เราจะเอากะทิอร่อยๆที่ได้จากมะพร้าวที่ทับสแกของประจวบมาทำเป็นเค้กมะพร้าวกะทิล่ะคุณผู้ชมลองไปดูซิว่าน่ากินไหม
ผสมแป้งสาลีทำเค้กกับเกลือป่น ผงฟู วานิลาชนิดผง และกะทิผงเข้าด้วยกัน ตีมาการีน และน้ำตาลทรายด้วยหัวตีใบไม้ ใช้ความเร็วปานกลางนานประมาณ 10 นาที เติมไข่ไก่สูตรธรรมชาติ ตราดร.เฮน ครั้งละฟอง ตีผสมจนเข้ากันดี ลดความเร็วต่ำ เติมแป้งที่เตรียมไว้ ตามด้วยน้ำเปล่า ตีผสมให้เข้ากัน ตักส่วนผสมใส่พิมพ์ที่เตรียมไว้ประมาณ 3/4 ของพิมพ์ นำเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ 150 องศาเซลเซียส นานประมาณ 45 นาที หรือจนกระทั่งขนมเค้กสุก พักไว้ให้เย็นสนิท ปาดวิปปิ้งครีมสูตรต้นตำรับตีขึ้นฟู ให้ทั่วก้อนเค้ก ค่อยๆ ปาดวิปปิ้งครีมให้ทั่วเค้กทั้งด้านบนและด้านข้าง ค่อยๆ เอามือโปะมะพร้าวคั่วให้ติดรอบๆเค้กของเรานะครับ ตกแต่งด้วยวิปปิ้งครีมสูตรต้นตำรับตีขึ้นฟู ตกแต่งด้วยมะพร้าวแก้ว ราดด้วยช็อกโกแลต เพิ่มเติมสีสันด้วยเชอร์รี่แดง สุดท้ายตกแต่งด้วยช่อสะระแหน่ เท่านี้เราก็จะได้เค้กกะทิที่มีสีสันสวยงามน่ารับประทานแล้วล่ะครับ
อร่อยอย่างยิ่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 ง
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากTIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com